ต่อมาข้อสามสิบเอ็ดนะ ร้านค้าจัดรายการสมนาคุณให้แก่ลูกค้า โดยให้ลูกค้าสุ่มหยิบสลากหนึ่งใบจากกล่อง ซึ่งมีสลากทั้งหมด สี่สิบ ใบนะฮะ สลากสีขาว ยี่สิบ ใบ เป็นสลากหมายเลข หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยจนถึง ยี่สิบ นะฮะ ส่วนสลากสีแดงเนี่ย ยี่สิบ ใบ เป็นสลากหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ไปเรื่อยจนถึง สี่สิบ ลูกค้าที่หยิบได้สลากสีขาวที่มีหมายเลขมากกว่า สิบห้า หรือหยิบได้สลากสีแดงที่มีหมายเลขเป็นจำนวนคู่ จะได้รับของสมนาคุณทางร้าน ความน่าจะเป็นที่ลูกค้าคนแรกสุ่มหยิบสลากแล้วได้ของสมนาคุณเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ โจทย์ถามหาความน่าจะเป็น อ่า เขียนสูตรมาเลย พี อี เราเท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส มาวิเคราะห์ทีละอันนะ เอา เอ็น เอส ก่อน เอ็น เอส คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมด เขาหยิบกี่ใบ เขาหยิบแค่ใบเดียวนะ นะ แต่ว่ามันมีทั้งหมดกี่แบบให้เลือกทั้งหมด สี่สิบ ใบ ก็คือมีสีขาว ยี่สิบ และสีแดง ยี่สิบ นะครับผม ก็ เอ็น เอส ก็แน่นอนว่ามีโอกาสเลือกได้ทั้งหมด สี่สิบ แบบ นะ เพราะเขาสุ่มหยิบมาแค่หนึ่งใบนะครับผม ต่อมา เอ่อ เอ็น อี ก็คือเหตุการณ์ที่สนใจนะครับ เหตุการณ์ที่เราสนใจ ทีนี้เราสนใจอะไรครับ สุ่มหยิบแล้วได้ของสมนาคุณ เขาจะได้ของสมนาคุณได้ก็ต่อเมื่ออะไรครับ หยิบที่เอ่อสีขาวมากกว่า สิบห้า หรือสีแดงที่เป็นหมายเลขคู่ อ่า ฉะนั้นมันมีสองเหตุการณ์ มันก็ต้องเป็น เอ็น อี หนึ่ง บวกด้วย เอ็น อี สอง อ่า ให้ตรงนี้เป็น อี หนึ่ง นะมากกว่า สิบห้า แล้วก็สีแดงให้เป็น เอ็น อี สอง ก็คือเป็นเลขคู่ ทีนี้มากกว่า สิบห้า คือเลขอะไรบ้างครับ จะเห็นว่าสีขาวเนี่ย อี หนึ่ง เนี่ยก็คือสีขาวหมายเลขมากกว่า สิบห้า ก็คือมันจะมีไปเรื่อยถึง ยี่สิบ ใช่ไหม ก็ต้องเป็น สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ปะ ก็ สิบหก สิบเจ็ด ไปเรื่อยจนถึง ยี่สิบ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ ห้า เหตุการณ์ อ่า ต่อมามันเชื่อมด้วยคำว่าหรือนะ อ่า เน้นนิดนึง หรือเนี่ย ถ้าในเซตเนี่ยคือ union นะ ให้เอามาทำไมกัน เอามาบวกกันนะ นี่เน้นเลยนะครับ อ่า พี่รู้ได้ไงว่า เอ็น อี หนึ่ง บวก เอ็น อี สอง นะ มันมีเชื่อมด้วยคำว่าหรือนะครับผม นะ ก็เอามาบวกกัน ต่อมาโจทย์บอกว่าหยิบสีแดงที่มีเลขคู่นะ เลขคู่ของเราก็คือ เอ่อ สีแดงก็ต้องดูที่ตั้งแต่ตรงนี้เนาะ ก็คือ ยี่สิบสอง ใช่ไหม อ่ะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ไปเรื่อยๆจนถึง สี่สิบ นะฮะ ลองนับดูก็จะได้ทั้งหมด สิบ ตัวนะครับผม เพราะฉะนั้น เอ็น อี ของเราก็ได้ทั้งหมด สิบห้า นะครับ อ่าข้อนี้ก็เสร็จแล้ว พี อี ความน่าจะเป็นของเราก็คือ เอ็น อี คือ สิบห้า ส่วน เอ็น เอส ก็คือ เท่าไหร่ สี่สิบ นะ เอาไม้ห้าตัดก็จะตอบเป็น สามส่วนแปด นะครับ ตอบข้อที่ สอง นะ ต่อมาข้อ สามสิบสอง นะ กล่องใบหนึ่งมีลูกบอลสามสี คือสีแดง น้ำเงิน และก็สีขาว โดยลูกบอลสีแดงและน้ำเงินรวมกันได้ ยี่สิบสี่ ลูก และความน่าจะเป็นในการสุ่มหยิบลูกบอลหนึ่งลูกแล้วได้สีบอลต่างๆเป็นดังนี้ หนึ่ง ความน่าจะเป็นที่ได้ลูกบอลสีขาวเท่ากับหนึ่งในสาม สอง ความน่าจะเป็นที่ได้ลูกบอลสีแดงเท่ากับหนึ่งในสี่ กล่องใบนี้มีลูกบอลสีน้ำเงินกี่ลูก อ่ะ ก่อนอื่นเลยก็ โจทย์ให้ความน่าจะเป็นของลูกบอลสีขาวกับสีแดงมา อ่ะ ขอเน้นหน่อยนะ ความน่าจะเป็นของเราอ่ะ สูตรของเราก็คืออะไร พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส นั้นหมายความว่า เอ็น อี ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ข้างล่างคือเหตุการณ์ทั้งหมดเนาะ ฉะนั้นถ้าเพื่อให้ง่ายข้อนี้ขอทำส่วนให้เท่ากันก็ได้ไหม สามกับสี่เนี่ย ฉะนั้นทำให้เป็นสิบส่วนเป็นสิบสองนะ ฉะนั้นอันนี้ขอคูณ สี่ทั้งบนทั้งล่างนะครับผม อ่ะ บอกนิดนึง เพื่อทำส่วนให้ทำไมกัน เท่ากัน อืม ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ สี่ส่วนสิบสอง ความหมายของมันก็คือจะมีลูกบอลสีขาวทั้งหมด สี่ลูกจากทั้งหมด สิบสอง ลูกนะ ก็คือได้อัตราส่วนมานั่นเอง ส่วนสีแดงก็คูณสามเพื่อให้ส่วนมันเท่ากัน เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น สามส่วนอะไรครับ สิบสอง ฉะนั้นหมายความว่าสีแดงถ้ามีทั้งหมด สิบสอง ส่วน สีแดงก็จะมีอยู่ สาม ส่วน ในเมื่อสีขาวมีทั้งหมด สาม สีใช่ไหม มีสีแดงน้ำเงินขาว สีขาวมีสาม สี สีขาวมีสี่ สีแดงมีสาม ก็เจ็ดส่วนละ ฉะนั้นน้ำเงินก็จะเหลืออยู่กี่ส่วนฮะ อยู่ห้าส่วน เพราะฉะนั้นน้ำเงินเนี่ย เราจะได้อัตราส่วนน้ำเงินก็คือห้าในสองนั่นเอง โอเคนะ ต่อมาโจทย์บอกว่าน้ำเงินกับแดงอ่ะรวมกันได้ยี่สิบสี่ลูก อ่ะ เราเอา keyword ตรงนี้มาหา มาหาลูกบอลทั้งหมดกันก่อนนะฮะว่ามีกี่ลูก ฉะนั้นพี่เอาทั้งหมดหารด้วยน้ำเงินบวกแดง ขอย่อนะน้ำเงินบวกแดง อ่ะ เราใส่สิ่งที่รู้ก่อนฮะ ขอใส่สิ่งที่รู้ด้านขวาก่อน ทีนี้ถ้าเอาน้ำเงินกับแดงมารวมกันเนี่ย น้ำเงินกับแดงก็อันนี้ อันนี้สีแดงนะ อันนี้สีน้ำเงิน ก็จะกลายเป็นแปดส่วนสิบสอง หมายความว่าน้ำเงินบวกแดงเนี่ยมีทั้งหมดแปดส่วน จากทั้งหมด สิบสอง ส่วนนะฮะ นะ ถ้าใครไม่รู้ขอเขียนตรงนี้ก่อนนะ น้ำเงินน่ะ น้ำเงินบวกแดง ก็คือ เอ่อ น้ำเงินคือห้าส่วนสิบสองบวกด้วยสามส่วนสิบสองก็จะกลายเป็นแปดส่วนสิบสองหมายความว่าน้ำเงินบวกแดงมีทั้งหมดแปดส่วนจากทั้งหมดสิบสองส่วนแต่ในตรงนี้นะพี่เอาทั้งหมดขึ้นก่อนก็จะกลายเป็นสิบสองส่วนแปดแทนนะครับผม ต่อมาทั้งหมดไม่รู้ว่าเท่าไหร่ครับแต่ว่าน้ำเงินบวกแดงโจทย์ให้มาเป็นลูกก็คือตรงนี้ก็จะได้เป็น ยี่สิบสี่ลูก เพราะฉะนั้นฝั่งนี้เป็นลูกนะฮะคำตอบจะออกมาเป็นลูกเลยนะฮะข้างขวาเป็นอัตราส่วน ดังนั้นสี่เหลี่ยมของพี่ก็เลยได้เป็น สิบสองส่วนแปดคูณยี่สิบสี่นะ ตัดไปนะแปด หนึ่ง แปด แปด สาม ยี่สิบสี่ ก็จะได้จริงๆแล้วทั้งหมดเรามีทั้งหมด สามสิบหกลูก นั่นเอง ทีนี้เราต้องการว่าน้ำเงินมีกี่ลูกนะ เราก็เอาน้ำเงินขึ้นนะสังเกตดูว่าโจทย์เราต้องการอะไรเราจะเอาน้ำอยู่ข้างบนนะน้ำเงินขึ้นหารด้วยทั้งหมด ทีนี้ข้างขวาขอใส่อัตราส่วนก่อนสิ่งที่รู้เรารู้แล้วว่าน้ำเงินเนี่ยอัตราส่วนคือมีเรามีห้าจากทั้งหมดคือสิบสองส่วน น้ำเงินมีกี่ลูกเราไม่รู้เพราะโจทย์ถามนะครับจากทั้งหมดเราหามาได้แล้วคือ สามสิบหกลูก เพราะฉะนั้นย้ายหารไปเป็นคูณ ก็จะได้เป็น แปดสิบสองตัดเลยนะสิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สามได้สามสิบหก ฉะนั้นสรุปว่าน้ำเงินมีห้าลูกครับผม ตอบข้อที่ห้านะครับ ต่อมาข้อที่สามสิบสามนะ อ่าข้อนี้ก็จะเฉลยละเอียดนิดนึงนะ โจทย์ให้มาเป็นแบบนี้เลยนะขั้นตอนแรกเรามาดูก่อนฮะ อันนี้มันรากที่สองเราควรแยกออกมาก่อนนะรูทสี่สิบแปดเนี่ยเรามองใหม่ฮะเป็นสิบหกคูณ เท่าไหร่ฮะสาม ต่อมาเอ่ออันนี้เป็นรากที่สามนะควรแยกออกมาแล้วให้อยู่ในรูปของกำลังสามเนาะสิบหกขอมองใหม่เป็นแปดคูณสอง แล้วก็ห้าสิบสี่ขอมองใหม่เป็นยี่สิบเจ็ดคูณสองอ่ะถ้าใครมองไม่เห็นเดี๋ยวพี่จะเขียนให้ดูชัดๆอีกทีนึงนะครับ อ่ะ พี่เขียนใหม่นะหกเนี่ยส่วนด้วยรูทสี่สิบแปดขอมองใหม่ ก็คือสี่กำลังสอง คูณสาม นะครับลบด้วยรูทสามทั้งหมด กำลังสอง บวกด้วยสาม นะเอ่อรากที่สามฮะเวลาเราจะถอดได้มันก็ต้องเป็นกำลังสามใช่ไหมมันจะดึงออกมาได้พี่ก็เลยมองไปเลขแปดไงแปดคือ สองกำลังสามคูณสอง นะครับ ส่วนด้านหลัง เอ่อพี่มองเป็นยี่สิบเจ็ดเพราะยี่สิบเจ็ดคือสามยกกำลังสามคูณสอง อ่าอันนี้ทั้งหมดยกกำลังสามนะ ต่อมา เราก็จะดึงออกมาได้ครับดึงสี่กำลังสองมาได้ก็คือสี่ รูทสาม นะโดยปกติเวลาเราทำเนี่ยส่วนจะไม่ติดรูทนะฉะนั้นพี่ขอคอนจูเกตเลยนะก็คือรูทสามส่วนด้วยรูทสาม อ่ะ แล้วก็ลบด้วยรูทสามฮะทั้งหมดกำลังสอง บวก ข้างหลังเนี่ยก็จะดึงเนี่ยเห็นไหมที่ยกกำลังสามเราก็ดึงออกได้นะครับเพราะมันเป็นรากที่สาม ดึงสองออกมาแต่สองเจอสามข้างหน้าจะกลายเป็นหกนะฮะ แล้วก็รากที่สามของ สอง อันนี้ดึงสามออกมาได้ก็จะกลายเป็นหกเหมือนกันนะ ก็รากที่สามของสองอ่า ข้อนี้โจทย์ใจดีมากเลยเพราะว่าเห็นไหม ด้านหลังเนี่ยจะเป็นตัวเดียวกันเลยหกแล้วคูณกับรากที่สามของสองลบกับหกคูณกับรากที่สามของสองก็ได้เป็นศูนย์ ศูนย์กำลังสามก็ได้เป็นศูนย์ก้อนนี้เป็นศูนย์เลย ก็จะเหลือแค่ก้อนข้างหน้านะครับผม อ่า ทีนี้ก้อนข้างหน้ามาดูตรงนี้นิดนึงรูทสามคูณรูทสามจะมีค่าเท่ากับสามนะตัดเลยนะสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก อ่าต่อไปขอแม่สองตัดต่อสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ เพราะฉะนั้นข้างบนแล้วจะเหลือแค่หนึ่งคูณรูทสามก็คือ รูทสาม นะครับข้างล่างก็จะเหลือสอง นะ ลบกับข้างหลังเอ่อข้างหน้ามันส่วนสองใช่ไหมขอคูณสองทั้งบนทั้งล่างได้ไหมเพื่อให้ส่วนมันเท่ากันก็คูณสองส่วนสองไป ก็จะได้เป็นอะไรครับสองรูทสาม ส่วนสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง ขอต่อตรงนี้นะ ทีนี้อันนี้จริงๆแล้วก็คือหนึ่งใช่ไหม หนึ่งส่วนสองลบสองส่วนสองนะ หนึ่งลบสองได้ ลบหนึ่ง จะกลายเป็นลบหนึ่งส่วนสองนะแต่ปกติเขาไม่เขียนหนึ่งนะ รากที่สามของสองทั้งหมดยกกำลังสอง อ่า เวลายกกำลังสองก็คือ นะมันก็คือสองตัวนี้เอามาทำไมกันคูณกันนะฮะอ่าเผื่อใครเห็นไม่ชัดขอเขียนชัดๆหน่อย ลบคูณลบก็ได้เป็นบวกนะรูทสามคูณรูทสามก็ได้สาม สองคูณสองก็ได้สี่ฉะนั้น มันก็เลยตอบสามส่วนสี่ฮะแต่ว่าเออเวลาเราผลเนี่ย มันต้องเป็นทศนิยมใช่ไหมก็คือเลยตอบว่า ศูนย์จุด เจ็ดห้า นะครับผมนะข้อนี้ก็ตอบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ต่อมาข้อสามสิบสี่นะ จุด A จุด B จุด C และจุด D เป็นจุดตัดของถนน ที่เป็นส่วนของเส้นตรงสี่สาย โดยที่ เอ บี เนี่ยขนานกับเส้นตรง ซี ดี ดังรูปเลยนะ โจทย์ก็ให้ข้อมูลมาว่า ไซน์เซตาเนี่ยเป็นสามส่วนห้า คอสเซตาเป็นสี่ส่วนห้า ระยะโจทย์ให้ข้อมูลอีกว่าระยะจาก B ถึง C เนี่ยเท่ากับ สี่จุดห้า กิโลเมตร โจทย์ถามว่า A ถึง D ระยะทางจาก A ถึง D เป็นกี่กิโลเมตร ทีนี้ B ถึง C มันอยู่ตรงนี้เนี่ย เราสามารถย้ายไว้ตรงนี้ได้ไหมอ่า เพื่อจะได้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่านี้เป็นตรีโกณมิตินะ ควรมองเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก แต่โจทย์ให้มาเลยครับ ตัวเลขว่าระยะทางจริงๆอ่ะจาก B ถึง C เนี่ยคือ สี่จุดห้า กิโลเมตร โจทย์ถามว่า A ถึง D A ถึง D ตรงไหนฮะ ตรงนี้ A ถึง D เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ ฉะนั้นเรามาดูกันนะ ทีนี้ A ถึง D เนี่ยมันก็คือถ้าเรามองเป็นที่มุม มันคืออะไร ข้ามฉาก ฉะนั้นเราควรใช้อะไรครับ ไซน์เซตาใช่ไหม จากอะไรเอ่ย นะ จากไซน์เซตา ไซน์เซตาคือ นะ ข้ามฉากนะ ข้ามคืออะไรครับ สี่จุดห้า อ่ะ พี่ขอเขียนสูตรก่อนแล้วกัน ข้าม ไซน์เซตาคือข้ามฉากครับ นะ ทำไมถึงใช้ไซน์เซตาเพราะเรารู้ข้อมูลนี่คือข้าม นี่เราเรียกว่าข้าม ส่วนนี้เราต้องการหาตรงนี้เราเรียกว่าฉาก โอเคไหมก็คือ เอ ดี นั่นเองนะครับผม ทีนี้โจทย์ให้มาแล้วนะครับว่าไซน์เซตาโจทย์ให้มาเองนะครับว่าคือสามส่วนห้า ข้าม ข้ามก็คือโจทย์ โจทย์ก็ให้มาเหมือนกันในรูปเลยนะที่เขียนไว้แล้วคือ สี่จุดห้า นะฮะ ส่วนฉากก็คือ เอ ดี ก็คือเราที่เราต้องการหานั่นเอง ฉากนะกรอบกรอบสี่เหลี่ยมนั่นเองนะฮะฉาก เพราะฉะนั้นย้ายข้างครับ เอ ดี ของเราย้ายเลยนะ ก็ย้ายค่อยๆย้ายแล้วกันคูณไขว้ก่อนนะฮะ ก็คูณไขว้ก่อน กลายเป็นสามคูณ เอ ดี เท่ากับ สี่จุดห้าคูณห้านะ ฉะนั้นโจทย์ถามว่าเส้นตรง เอ ดี เนี่ยเท่าไหร่ ก็จะได้เป็น สี่จุดห้า คูณห้า ส่วนด้วยสาม ตัดนะครับ สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม ใส่จุดให้ตรงกันเหลือหนึ่ง สาม ห้า สิบห้า หนึ่งจุดห้า คูณห้า นะฮะ ก็จะได้เป็น เจ็ดจุดห้า กิโลเมตร เพราะฉะนั้นข้อนี้ เอ ดี ก็ระยะทางจากจุด A ถึงจุด D นะฮะ ก็เลยตอบ เจ็ดจุดห้า กิโลเมตรนะ นะครับผม ข้อ สามสิบห้า นะ จากการสำรวจนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียนแห่งหนึ่ง จำนวน แปดร้อย คนพบว่า หนึ่ง นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรม A แต่ไม่เข้าร่วมกิจกรรม B มีจำนวน สองร้อยสามสิบ คน สอง นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรม B แต่ไม่เข้าร่วมกิจกรรม C มีจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบ คน สาม นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรม C แต่ไม่เข้าร่วมกิจกรรม A มีจำนวน สองร้อย คน สี่ นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมอื่นๆที่ไม่ใช่กิจกรรม A ไม่ใช่กิจกรรม B และไม่ใช่กิจกรรม C มีจำนวน ยี่สิบ คน ในการสำรวจนี้นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรม A กิจกรรม B และกิจกรรม C มีจำนวนกี่คน ก็ถามว่าเข้าร่วมทั้งสามอย่างมีกี่คนก็คือถามตรงนี้ X นะครับผมเอามาดูว่าว่าโจทย์ให้ข้อมูลอะไรมาบ้างนะ จากการสำรวจเนี่ยกิจกรรมของโรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ยมีจำนวน แปดร้อย คนนะ นะแปลว่า universe ของเราคือ แปดร้อย นะ เราควรวาดรูปนี้มาก่อนนะพี่ขอเอามาเลยนะครับก็คือมี A B และ C นะ นะก็คือสามวงซ้อนทับกัน ทีนี้เรามาดูว่าโจทย์ให้ข้อมูลอะไรบ้างตั้งแต่ข้อแรกเลย เข้าร่วม A แต่ไม่เข้าร่วม B เราระบายทุกอย่างที่เป็น A แต่ไม่เอา B นะ ฉะนั้นระบายครับอันนี้ A แต่ไม่เอา B โจทย์ให้ตรงนี้มาครับคือสองร้อยสามสิบคน ต่อมาโจทย์บอกว่าเข้าร่วมกิจกรรม B แต่ไม่เข้าร่วม C สองร้อยเจ็ดสิบ เข้าร่วม B นะระบาย B ทั้งหมดเลยแต่ไม่ระบาย C ก็จะเป็นช่วงนี้ ระบาย B แต่ไม่เอา C ตรงนี้คือ สองร้อยเจ็ดสิบ คน ตรงนี้นะ ต่อมาเขาบอกว่าเข้าร่วม C แต่ไม่เข้าร่วม A สองร้อย คน ระบายทุกอย่างที่เป็น C แต่ไม่ ไม่เอา A นะก็คือตรงนี้ อย่างนี้เลยนะสองร้อยคน ข้อสี่เนี่ยไม่เข้าร่วมใดๆเลยยี่สิบคนคือด้านนอกนะฮะ ด้านนอกคือยี่สิบคน ฉะนั้นเราก็สามารถหา x ได้แล้วเพราะเรารู้ universe แล้ว นะครับผมจริงๆข้อนี้ก็คือ universe ก็คือทั้งหมดเนี่ยมีแปดร้อยคนนะ ทั้งหมด universe ของเราแปดร้อยคนก็เท่ากับ ด้านในกรอบเนี่ย universe คือทั้งหมดใช่ไหมนั่นก็คือในกรอบทั้งหมดมาบวกกันนะฮะก็จะเห็นว่ามันจะพอดีพอดีเลยนะฮะยี่สิบคือข้างนอกทั้งหมด สองร้อยสามสิบตรงนี้สองร้อยเจ็ดสิบตรงนี้สองร้อยตรงนี้ x ตรงนี้ก็จะพอดีเต็มกรอบพอดี ก็เลยได้เป็นสองร้อยสามสิบบวก สองร้อยเจ็ดสิบนะครับบวกสองร้อย บวกข้างใน x แล้วก็บวกข้างนอกคือยี่สิบ นะก็จะหาได้เป็นแบบนี้เลยนะครับผม อ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็นห้าร้อย บวกสองร้อยเป็นเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบเนาะ จะได้ว่าทั้งหมดแปดร้อยของเราก็คือด้านในก็คือจะได้เป็นเจ็ดร้อยยี่สิบบวก x เราก็สามารถหา x ได้แล้วครับ x ก็เลยตอบ แปดสิบ นะครับผม